เจ้าพม่าที่นำทัพมาชื่อมังลอง ใบบอกจากตะนาวศรีแจ้งมาอย่างนั้นขอรับท่านครู
လူဒီယနန်တွေမှာဖြစ်ချီမဲ
ประวัติศาสตร์ไม่สอนให้คนจำ ไม่ให้คนท่อง แต่ให้คนคิด
ทั้งสองพระองค์ สืบสายเลือดคนคำหยาด ถึงอย่างไรก็เลือดวิเศษชัยชาญ จะเจ้าพี่เจ้าน้อง พวกเราอย่างไรก็ไม่ลำบาก
อย่าคิดว่าการเสียกรุงเกิดขึ้นจากความอ่อนแอของผู้นำนะฮะแต่เพียงอย่างเดียวแต่ปัจจัยอื่นๆอีก108ไม่ได้คำนึงถึงเลย
ไอ้ผาด หมู่ของมึงยังไหวหรือเปล่าวะ เข้าเขตว่าขาวคงจะได้สักกึ่งทาง ช่วงนี้มึงนำกองไปก่อน กูกับไอ้แสนในเมืองจะล่วงหน้าไปสำรวจเส้นทางและหาที่พักกอง
ขอรับท่านครู
ไป
ทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งกองอาสาจากวิเศษให้เป็นกองอัธมาศ ทรงโปรดเกล้าให้ตัวท่านขุนรองปลัดชูร่วมทัพไปกับฉัน ท่านขุนหาได้ทราบความหรือ
ก็ผมไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดแจ้งข่าวแก่ทางราชสำนัก
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้
พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศประสงค์เช่นไร
รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
ผมคิดอย่างนั้น
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น
ความห่วงใยบ้านเกิด
ไม่เป็นไร
จะปลุกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมกัน
ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลัง
มึงจงจำเอาไว้ว่า
องค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา
สิ่งที่เราต้องเสียสละ คือชีวิตเท่านั้น ไม่ใช่น้ำตา
ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
ทีนี้เหตุการณ์เสียกรุงนะมันกระทบมนุษย์อย่างไรคือคุณไม่ได้ให้ความรู้ ให้ไปท่องจำ แต่เป็นความรู้ที่ทำให้คุณคิด มันทำให้เกิดปัญญาขึ้นสติปัญญาขึ้น
เขามาห่วงแผ่นดินเขามาห่วงอะไรเงี้ยคือแน่นอนว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในเครือข่ายอำนาจของรัฐอยุธยาแต่ว่าตัวเขามีสำนึกในเรื่องของแผ่นดินในแบบที่มันแสดงออกอย่างนั้นหรือเปล่า
จะปิดทองหลังลง พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย